เอาออกมาจาก แล้วก็ปิติผสมกับ อุ๊ยเราจะไม่ได้ปฏิบัติ ที่ใกล้ชิดแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าเพราะว่าพ่อบอกว่าอาจจะไม่สึก ก็เลย
ตอนตอนนี้พ่อก็บวช
บุตอนตอนนี้เสียแล้วค่ะ
อ๋อเสียแล้ว
เสียปีหกสาม
อืม
อ่า ก็เลยแบบคิดถึง ภาวะอารมณ์ตรงนั้น แล้วก็เลยลงมาแล้วก็บอกว่าเออพร้อมละตัวเองก็พร้อมแล้วเพราะว่าภาวนาไว้กับพ่อว่า จะทำหน้าที่แทน พ่อ พ่อไปแล้วเงี้ยค่ะ ก็ ก็ได้นึกถึงตัวเองว่าเอ้ยฉันก็ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แล้วนะ อ่ามี ให้ทุกคนพร้อมหมดแล้วเออก็พร้อมแล้วค่ะอย่างเงี้ยค่ะมันคือมัน มันเหมือนปิติแล้วมันเหมือนแบบ ตัวเอง ทำหน้าที่สมบูรณ์จริงหรืออย่างเงี้ยค่ะ อ่าค่ะ ก็คอร์สนี้ก็ มีสติตั้งมั่น เวลาปฏิบัติมากๆค่ะขอขอบคุณพระอาจารย์ค่ะ
อืมสาธุนะ ก็ดีแล้วนะมันมันก็ดึงมโนรม มโนอารมณ์อารมณ์อตีตารมณ์ของเราได้หวนขึ้นมาย้อน อันนี้เป็นสติเป็นเครื่องเตือนเรา มันเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าอารมณ์ที่มัน ตื้นตันอารมณ์ที่มันหวนมาอย่างนั้น ตอนนั้นเราก็ให้เรียนรู้ให้เข้าใจว่านั่นคืออารมณ์นะ เป็นอารมณ์อย่างหนึ่งให้เราได้เรียนรู้ แม้จะเศร้าใจหรือว่าดีใจก็ตามก็ให้เราได้เรียนรู้ว่านั่นคืออารมณ์เป็นครูของเราเป็นเพื่อนของเรา อารมณ์ไม่มีดีไม่มีชั่วหรอก เป็นอารมณ์ให้เราได้ศึกษาเรียนรู้เนี่ยคือการคำว่าเป็นกลางอารมณ์ เป็นกลางกับความรู้สึกเหล่านั้น ทำให้ภพชาติเราไม่ปรุงแต่งไปตามภพตามชาติ นะเอาหลักนี้ไปประพฤติปฏิบัติต่อ อ่ะต่อไป
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ วันนี้ก็ อารมณ์ต่างกับเมื่อวานค่อนข้างเยอะ คือเมื่อวานด้วยด้วยกิจกรรมแล้วก็ด้วยไปที่เมรุก็ อาจจะ อารมณ์ เหนื่อยเหนื่อยจากการปฏิบัติทั้งวันมันเพลียด้วยนะคะพระอาจารย์แล้วก็ง่วงนอน แล้วก็ไปตอนเย็นก็ คือตอนตั้งแต่เช้าค่ะที่เราไปเดินบินบิณฑบาตกลับมาแล้วก็มาปฏิบัติทั้งเดินจงกรมแล้วก็นั่งสมาธิคือทำทำหลายรอบหลายบัลลังก์มากก็ อาจจะเพลียด้วยค่ะแล้วก็ตอนเย็นก็เดินไปที่เมรุก็ด้วย อาจจะเหนื่อยด้วยด้วยอารมณ์ที่ต้องไปดูว่าตัวเองตายในนั้นก็อารมณ์ก็จะเศร้าอารมณ์ก็จะแบบ ก็ ต่างกับวันนี้ค่ะวันนี้ก็ตื่นมาตั้งแต่เช้าก็รู้สึก ด้วยอาจจะด้วยกลับบ้านด้วยหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจ ก็ตื่นมาก็อารมณ์ดีแต่เช้ารีบรีบเก็บของค่ะ
นอนหลับนอนหลับสบายดีว่างั้น
ค่ะนอนหลับก็ก็นอนได้ดีกว่าวันแรกค่ะด้วยอาจจะคุ้นชินกับสถานที่แล้วค่ะแล้วก็ ตื่นมาตอนเช้าก็นั่งนั่งสมาธิเมื่อเช้าก็นั่งได้ โล่งเบาสบายดีค่ะก็นั่งได้เป็นชั่วโมงเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ ก็ แล้วก็บรรยากาศที่พระอาจารย์พาไป แจกสิ่งของ แล้วก็มันก็ทำให้เหมือนมีมีความปลื้มปิติเพิ่มขึ้นค่ะแล้วก็ไปดูไปชมเขื่อนไปไปชม ทัศนียภาพอะไรเงี้ยค่ะมันก็ทำให้จิตเราเบิกบาน โดยรวมก็วันนี้มีความสุขค่ะพระอาจารย์ค่ะ
อืม พาให้ไปดูความเห็นความเปลี่ยนแปลงของมัน ดีก็ไม่เอา เศร้าก็ไม่เอากับมัน <laughs> อันนี้คือคำว่าไม่เอาอะไรกับมันสักอย่าง
ค่ะ
<laughs> มันก็ทำยากเนาะ
ค่ะ
ทำยากไหม
มันมันก็ทำยากแต่ว่าบางครั้งก็ทำได้บางครั้งก็ทำไม่ได้ก็สลับกันไปอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ถูกแล้ว
ค่ะ
บางทีก็บังคับได้ บางทีก็บังคับไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของจิตอย่างนี้แหละบ่อยๆ เอาอะไรกับมันมาก
ค่ะ
ไม่เป็นอะไรกับมันท่านว่า ปฏิบัติเพื่อให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร รู้ทุกอย่าง แต่ว่าไม่เอากับมันทุกอย่าง เศร้าก็รู้ว่ามันเศร้า มันมีความสุขเบิกบาน ก็รู้ว่ามันมีความสุขเบิกบานอย่างเงี้ย
ค่ะ
อย่างอารมณ์ที่มันเจ็บๆเสียดๆแทงๆอกมันเป็นไหมล่ะ มันมีไหม
วันนี้เหรอคะ
เมื่อวานวันนี้นั่นแหละ
จริงๆก่อนก่อนก่อนที่จะมาที่นี่อะค่ะเมื่อก่อนช่วง สามสี่ วันเนี่ยรู้สึกที่ที่บอกพระอาจารย์ว่าที่มันมีความเหมือนอะไรทิ่มอะค่ะแล้วเราก็คิดว่า ตัวเราก็ไม่ใช่ตัวเราใจก็ไม่ใช่ของเราเงี้ยมันก็เบาเบาไปตั้งแต่วันนั้นนะคะแล้วก็รู้สึกมีอาการเจ็บก็คือเมื่อวานนี้ที่พระอาจารย์ให้ไป ไปดูว่าตัวเองตายอะค่ะ
อืม
มันคือเมื่อวานเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ใช้ความคิดคือดูจิตอย่าง อย่างเดียวเลยค่ะที่ว่าไปยืนนานมากว่า ดูจิตว่าถ้าถ้าเราตายเนี่ย จิตเราจะรู้สึกยังไงก็รู้สึกเหมือนที่ บอกพระอาจารย์ไปค่ะว่ามันเศร้าแล้วมันมันเหมือนใจมันปวด เหมือนแบบ เหมือนอยู่ๆเหมือนน้ำตามันก็ไหลอะค่ะอาจารย์ คือคือออกมาอย่างนั้นเลยค่ะว่าจิตจิตเรามันมันมัน
มันห่วงมันห่วงอืม
มันไม่ยอมรับมัน มันยังไม่ยอมรับจากการพลัดพรากหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะก็ก็ทราบประมาณนั้นนะคะ
ก็นั่นแหละ มันก็สอนเราว่ามันไม่แน่ บังคับไม่ได้ จิตก็บังคับไม่ได้ จิตก็ไม่ใช่ของเราอย่างนี้แหละ แต่พอเราเปลี่ยนภาษาเงี้ย ภาษาก็เปลี่ยนไป ธนาก็เปลี่ยนไป พอเราไปเห็นความทุกข์ของคนเฒ่าคนแก่ผู้ป่วยผู้พิการใช่ไหม บางคนเดินหกขาอย่างเงี้ย บางคนก็ขาหัก เอาเอาเหล็กดามเอาเผือกดามไว้อยู่ เห็นเขาแล้วว่าโอ้เรานี่จิบจอยมากเลย
ค่ะ
<laughs> มันก็ทำให้เราได้ ได้ตระหนัก เห็นของจริงของแท้นั่นแหละมันไม่ใช่ทุกข์แค่เรา คนอื่นก็ทุกข์เหมือนกันนี่แหละ แต่ว่าทุกข์แล้วจะรู้ไหมสำคัญคือจะรู้ทุกข์ไหมนั่นเอง
ค่ะ
ดีแล้วก็ไปฝึกต่อ
ค่ะ
นะ
ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ ปฏิบัติก็ก็เรื่อยๆอ่ะ <laughs> หลังจากที่ปฏิบัติแล้วก็รู้สึกว่า จะเรียกว่าอะไรอ่ะ ประทับใจ พอใจยินดีปิติอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือ ภาพโดยรวมของกิจกรรมที่
เอาออกไปก่อนเอาออกไปก่อน
ภาพโดยรวมของกิจกรรมที่พระอาจารย์พาไปตามที่ต่างๆนะคะ ก็ ก็ประทับใจค่ะว่าอ๋อวัดนี้ทำแบบนี้เป็นประโยชน์ต่อสังคมอย่างนี้ ทำให้เรารู้สึกว่าเออก็ดีนะ ดีกว่าที่เราเข้าไปนั่งอยู่ในป่านานๆแล้วก็ คือแต่ละวัดก็ไม่เหมือนกันน่ะนะคะ ก็รู้สึกประทับใจจนมีความรู้สึกว่าอยากจะชวนเพื่อนคนรอบข้างหรือใครๆมาทำบุญที่นี่มาลองปฏิบัติดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ไม่รู้ว่าเราจะมีบารมีพอที่จะชวนเขาได้ไหม ก็เอาเป็นว่าได้ตั้งใจไว้ค่ะ
ในส่วนตัวนี่คิดว่าที่มันสงสัยค้างคาใจเรานี่ เราเราพอได้แนวทางในการไปปฏิบัติต่อบ้างไหม
ก็ก็ได้แนวทางว่าก็ก็เหมือนดูไปเรื่อยๆอะค่ะที่สงสัยว่ามันมันทำไมยังฟุ้งอยู่มันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ยังมี ยังมีที่จะเป็นอย่างนั้นน่ะนะคะ เราก็เหมือนที่พระอาจารย์บอกว่าก็ให้เราดูมัน เราก็ดูเวลามันปวดมันอาจจะเป็นที่ร่างกายเราเราก็โทษความแก่ไปก่อนเลยว่ามันปวดอย่างนี้พระอาจารย์บอกว่าอย่าเอาใจไป วางตรงนั้น เราก็พยายาม พยายามที่จะถอนใจว่าปล่อยให้มันปวดไป แล้วเราก็ดึงจิตมาที่ คำภาวนาหรือที่ดูลมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางครั้งก็หายไปได้ แต่บางครั้งก็ไม่ได้ก็คือยังปวดหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเมื่อก่อนที่ที่เคยยุบหนอพองหนอเนี่ยเวลามันปวดเขาก็จะปวดหนอปวดหนอ